ผีไร้ความคมไม่มาตามนัดกับเพื่อนบุกเสมอพาเลซสุดจืด ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเกมนี้ โอ้โห ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซเท่านั้นนะครับ เรียกว่าไม่มาตามนัดกับเพื่อนๆเขาเลยนะฮะ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เปิดบ้านถล่มบอร์นมัธไป สามศูนย์ เชลซีบุกถล่มเวสต์แฮม สามศูนย์ นี่คือกลุ่มเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าเชลซีเนี่ยก็ สาม แต้มไปยิง สาม ประตูพูนสวัสดิ์ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านคว้า สาม แต้มยิง สาม ประตูไปนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมบนหัวตารางเนี่ยแอสตันวิลล่านะฮะ ใช้คำว่าอ่ะแมนยูไนเต็ดไม่มาตามนัดกับเพื่อนๆ กลุ่มหัวตารางที่อยากจะขึ้นไปกับเขาก็ไม่ได้นะครับ เกมนี้ชนะวูฟแฮมตันไป สามหนึ่ง เรียกว่าเขา สาม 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 ทั้งนั้นนะครับ แต่ในขณะที่แมนยูไนเต็ดครับบุกไปได้เพียงแค่เสมอกับคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ใช้คำว่าไร้ความคมไม่มีความคมครับ เกมนี้ครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสยิงตรงกรอบ หก ครั้งนะครับ แต่ว่าไม่ผ่านมือของอดีตนายด่านคนคุ้นเคยอย่างดีนเฮนเดอร์สันเลยครับ โอเคแหละครับว่าเกมนี้ดีนเฮนเดอร์สันโคตรเซฟเซฟอุตลุดเซฟเป็นพลวัน แต่ว่าจังหวะหนอๆของแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยก็ทำไม่ได้จริงๆนะครับ รวมไปถึงเนี่ยเรื่องของโชคมันก็ไม่ได้มาตามเลยครับ จังหวะกานาโชปั่นโค้งๆก็บอลก็ไปติดโค้งติดคานเดลิกมงจอจอก็ไปติดดีนเฮนเดอร์สัน มีจังหวะยิงก็ถากไปถากมาเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ในขณะที่อันเดรโอนาน่าเกมนี้ก็ต้องใช้คำว่าโคตรเซฟเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ได้โอนาน่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดน่าจะไม่มีแต้มออกมาแล้วแหละครับ มีจังหวะเซฟสวยๆยืนตำแหน่งวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ และอีกหนึ่งจังหวะที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก รวมไปถึงเหล่ากูรู รวมไปถึงอดีตนักเตะแมนยูไนเต็ดก็ยังพูดถึงนะครับว่าลิซานโดมาร์ติเนสเนี่ยจริงๆควรโดนใบแดงนะ คือจังหวะนั้นจะเล่นไปเพื่ออะไรครับ ฟิลโจนได้พูดถึงเจมี่เรดแนปครับ ตำนานนักเตะสเปอร์และลิเวอร์พูลก็ได้พูดถึงว่าเล่นจังหวะนี้ไปเพื่ออะไรครับ ผมว่าถ้าใครได้ดูเกมก็คงจะเห็นนะครับว่าจังหวะกระโดดขาคู่เข้าไปย่ามเต็มๆใส่ไดจิคามาดะแดนกลางชาวญี่ปุ่นของ คริสตัลพาเลซนะ แต่ลูกนี้คือโชคดีที่ว่ามันไม่โดนนะครับ คือถ้าไปโดนขาอะไรของคามาดะเนี่ยมีโอกาสบล็อกโอกาสหักกันเลยเยอะครับ แต่ลูกนี้โชคดีที่ว่า นิดเดียวนะฮะ ถ้าโดนมันเนี่ยผมว่าหนักแน่ๆนะฮะ คือแต่ลูกนี้คือเจตนากะเล่นคู่แข่งชัดเจน ก็เลยงงว่าทำไมลูกนี้ถึงไม่มีใบแดงเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่กูรูนั้นก็คิดกันนะครับ แต่ว่าลูกนี้เดวิดคูดก็ไม่ได้ว่าอะไรจากจังหวะที่มันเกิดขึ้นนะครับผมอ่ะก็ถือว่าจังหวะนี้รอดไปละกันสำหรับทางด้านของริซาโดมาร์ติเนสที่ไม่โดนใบแดงกันไปนะครับแต่ถ้าพูดถึงครับจังหวะนี้ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่พลาดอย่างร้ายแรงนะไม่ได้สามแต้มในเกมเกมนี้ครับคือสองเกมก่อนนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำให้แฟนบอลฟินๆกันไปนะครับผมอ่ะโอเคแหละคาราบาวครับเปิดบ้านชนะบาร์นสลีย์ เจ็ดศูนย์ ก่อนหน้านี้บุก อ่าชนะอันนั้นของซัมตันเนี่ย สามศูนย์ แต่เกมนี้กลับมาคืนฟอร์มครับเสมอกับคริสตัลพาเลซไปซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแหมจะล้างแค้นจากฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดครับบุกมาที่เซอร์สพาร์คแล้วก็แพ้ไป สี่ศูนย์ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์ เกมนี้ก็เอาวะกำลังได้ความมั่นใจมาแต่สุดท้ายท้ายสุดครับก็เสมอแบบไร้สกอร์กันไปศูนย์ต่อศูนย์ไม่ยอมมาตามนัดเพื่อนซะอย่างนั้นโอเคแหละครับว่าดีนเดอร์สันเหนียวก็จริงแต่แมนยูไนเต็ดควรจะคมมากกว่านี้อย่างน้อยได้ไปสักหนึ่งประตูแล้วก็คว้าชัยออกไปก็ยังดีครับทำให้ณเวลานี้ครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยยังอยู่ที่สิบเอ็ดของตารางห้านัดมีเจ็ดแต้มนะครับเปิดมาตอนนี้นะชนะสอง แพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งไปนะครับณขณะนี้เรียกว่า แหม เปิดหัวฤดูกาลมาแฟนแมนยูไนเต็ดรู้สึกว่าเซ็งจัดๆกับผลงานที่เกิดขึ้นเลยครับ
หากคุณชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ